อุปกรณ์นี้หน้าตาคุ้นๆไหมครับเด็กๆ ใช่แล้วมันคือ มอเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลได้แบบนี้ เมื่อต่อใบพัดเข้ากับขั้วหมุนของมอเตอร์ แล้วต่อมอเตอร์เข้ากับถ่านไฟฉาย นี่แหละคือประโยชน์ของมอเตอร์ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างมอเตอร์แบบง่ายขึ้นมาเองบ้างล่ะ เด็กๆคิดว่าเราต้องทำยังไง นักทดลองหาอุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของมอเตอร์มา 3 อย่าง แม่เหล็กวงกลม ถ่านไฟฉาย 1 ก้อน และลวดทองแดงดัดเป็นรูปหัวใจแบบนี้ จากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆ ที่จะต้องมาช่วยกันคิดว่า เราจะเอาอุปกรณ์ทั้ง 3 อย่างมาประกอบกันอย่างไร เพื่อสร้างให้เป็นมอเตอร์อย่างง่ายที่ทำให้ลวดหมุนได้ อย่าลืมบอกหลักการในการสร้างมอเตอร์ของเด็กๆด้วยนะครับ